สวัสดี FC ทุกท่านครับผม วันนี้นะฮะเรามีผลไม้นะครับ แอปเปิล จาก คุณกันนิกา ของกินเยอะนะครับบ้านเราเนี่ย อะไรเจ๊ แอปเปิลเป็นผลไม้ที่ต้องผ่าก่อนนะครับ เพื่อที่จะเอา เม็ดไซยาไนด์ออก เจ๊หิวแล้วเลยเหรอเจ๊อะ ฮะตัวเอง ตัวเอง เอาให้กินหน่อยเอาให้กินตัวเอง โอ้โหแสบบอเจ๊ ฮะจะกินแสบบอเอาอีกว่าเจ๊ เอาอีกบอ เอาวันดีสวยกันเร็ววันดีสวยก่อน โอ้โหดูท่าวันดีสวยเจ๊ครับ ไปแล้วฮะ แสบเลยแสบแห้ง สวัสดีจ้าคุณโว้โว้โว้โอ้โหไม่เคยพลาดนะฮะถ้าผมไลฟ์สดนี่คุณโว้โว้โว้นี่ เออ <laughs> ผมจะถามแบบอ่ารับรู้นะครับคุณโว้โว้โว้นี่ ตั้งโทรศัพท์รอทั้งวันเลยใช่ไหม โอ้เสียงลมค่อนข้างแรงนะท่านผู้ชม แต่ดีที่เราใช้ไมค์นะเสียงชัดไหมครับเสียงชัดภาพชัดไหม ดูมือสั่นนะครับเจ๊ อ่ะ สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะฮะ สวัสดีหนึ่งร้อยไม่ใช่หนึ่งร้อยสิหนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันท่าน ที่รับชมอยู่ณตอนนี้ครับ อืม อ้าม อ้ามอร่อยไหมอ้ามอ้ามฮะ แสบบอ มีแห้งวะเจ้าอ่ะ นี่แสบเนาะ จะแบ่งเขานะครับระหว่างชื่นใจกับ อ่า เจ๊ไพบูลย์ เต็มถังเลยนะท่านผู้ชม ดูนะนี่เต็มถังนี่เลย ท่านผู้ชมว่าเจ๊น่ารักไหม เนาะเอ้า เอาทีมอีกโอ้ย ดูอะเอาทิ้งนะฮะ หน้าลูกนั้นน่ะ โอ้ตุนตุนเขาเรียกว่ากักตุน อ๋ออย่างนี้ก็มีนะเจ้าเนาะ อ่า เดี๋ยวปีใหม่ก่อนลงช้างเสร็จก่อนจะพาไปกินมันคักๆเลย ผมว่ากล้วยเนี่ยไม่หมด หมดไม่ต่ำกว่า วันละครึ่งครึ่งรถปิอัพนะครับ ยิ่งเป็นเทศกาลปีใหม่นี่แขกมาเยอะนะฮะ กล้วยนี่ต้องสั่งมาทีนี่ ไม่ใช่เต็มรถ คอกกระบะเลยบอก เพื่อที่จะมาให้สามสาวดาวร้าย กับหนึ่งนายสุดหล่อ ส่วนนายสุดหล่อแล้วก็หายนะครับนั่นนะ นุ่นอยู่ในคอกนู้นนะปล่อยอยู่ เจ๊ไม่มีงาเหน็บนะพ่อสิงห์ ใช่ฮะไม่มีงาเหน็บแต่ก่อนมีอยู่นะแต่ว่าชนเพื่อน อ่า จนพังหมดดูดูขออย่างเดียวอ่ะ โอ้ สุดยอดเลย อ้าวเจ๊อ้าว อ้าว เจ๊ลำพูนมาเมื่อไหร่ เดี๋ยวต้องรอดู ความพร้อมนะครับของ คุณพ่อนะครับ ว่าจะเอาเจ๊มาวันไหนนะครับ มีความสุขดีนะ นั่งป้อนช้างแบบนี้ท่านผู้ชม นั่งป้อนช้างนั่งดู แต่ว่านั่งทั้งวันก็ไม่ไหวนะ <laughs> นั่งทั้งวันนี้ไม่โอ้นั่งทั้งวันนี่ไม่ได้ทำการทำงานเลยฮะ แต่ดีหน่อยที่เราเป็นยูทูบเบอร์ฮะนั่งได้เกือบทั้งวัน ก็คือนั่งดูเขานั่งถ่ายเขานั่งถ่ายนั่นถ่ายนี่ไปอ่า พอแล้ว มาให้ลูกสาวกินได้บ่ให้อีชื่นกินแน่ ชื่นไม่ทันได้กินเลยเลย อืม ชอบดูเจ๊กินครับใช่ครับ เจ๊เนี่ยกินไม่มีถอยครับ แล้วก็ไอ้ชื่นเชือกหนึ่งไม่มีถอยเหมือนกัน เริ่มช้าแล้วเริ่มช้าแล้ว บัวน้อยกลับแล้วครับใช่ครับบัวน้อยกับ อ่ากับช่วงที่ เขา อ่า ล้วงอึเจ้าอะไรให้ชื่น
เมื่อไปให้บัวบาน
บัวบานพักพักก่อน <laughs> ไอ้กับตอนที่เขาล้วงอึกันฮะ ผมได้ถ่ายตอน ที่พ่ออุ๊ดนะครับล้วงตูดเจ้าบัวบานเสร็จแล้วถุงมือขาดทีนี้เราต้องไปเอาถุงมือใหม่ผมก็เลย ไปส่งลูกครับ อ้าวชื่นใจสวัสดีจ้าเร็วสวัสดีจ้าเร็ว สวัสดีจ้าก่อนเร็ว เอ้า ให้จัง เงินเอียง สวัสดีจ้าเร็ว สวัสดีจ้าก่อน สวัสดีจ้าก่อน เบิดเลยสั่งเบิดเท่านั้น เบิดเอาเอาเอาเบิดเท่านั้นสร้างคอย เอาเอาเฮ็ดหยังเอาเอาเอา เอาเอา เอาเละเละเอา เบิดเท่านั้น บ่กิน โอ้โอ้ย ถอย โอ้ย อะไรเนี่ยไม่กินโอ้โห โอ้โห ทำอย่างนี้ได้ยังไงวะเนี่ย โอ้โหดูท่านผู้ชม แม่ FC อุตส่าห์ส่งมาให้ อย่างเงี้ยสมควรกิน อดไปเลย เอาไปให้เจ๊กินดีกว่า กลับครับ กลับมาท่านผู้ชม
ครับสวัสดีครับ
อันนี้อะไรเนี่ย คุยโทรศัพท์ทั้งวันเลย เออ จะไม่ให้เอมมี่นะครับ แต่ว่ากลัวเอมมี่ต่อครับ เมื่อเช้ารบกันอยู่นะ เมื่อเช้าเอมมี่งอนเลยครับ ไม่กล้าหันหน้ามากินหญ้าเลย นะฮะ สู้รันฟันแทงฮะ ทำยุทธหัตถีกันเมื่อเช้า มาเจ๊ ชื่นจะล้าง เอ้า อันนี้ก็บ่กินอีก โอ้โห ได้กินลูกไม่กินเหรอครับ กินอยู่ เจ๊กินอยู่ เออ ก็แปลก ไอ้ชื่นใจทำไมไม่กินแอปเปิ้ล ปกติกินนะ ชื่นงอนอะไรเนี่ย ชื่น อิ่มแล้วมั้ง ไม่นะ ปกติชื่นไม่ใช่ช้างที่อิ่มง่ายๆนะครับ โอ้โห เจ๊นี่ พอรู้ว่าไม่มีใครกินก็ แหม จัดหนักคนเดียวเลยนะ หมดแล้ว โอ้ย เหนื่อย เมืองนอกกวาดไปทิ้งป่า อันนี้เหรอ แอปเปิลนี่เหรอ อ๋อ เมืองนอกกวาด ไปทิ้งป่า แอปเปิลปลอดสารพิษ ใช่ครับ เมืองนอกเนี่ยปลูกแอปเปิลได้นะ แต่เมืองไทยปลูกไม่ได้ไง มันก็เลยกลายเป็นผลไม้ที่ เอ่อ เขาเรียกว่า มีราคาครับ ฮะ เอ้ย ชื่นใจบอกดีใจน้องชายหายแล้ว อะไรนะ วันนี้ไม่พาเจ๊ ออกเดินหรอ ไม่ครับ วันนี้ต้องพาคุณตาไป ไปหาหมอครับ ช่วงสี่โมงเย็นครับ ความเป็นจริงว่าจะพาเขาออกเดินทุกวันนะฮะ อันนี้ไม่ได้ออกมากี่วันแล้วนี่ เมื่อวานก็ไม่ได้ออกครับ เมื่อวานก็ไปทำธุระนะฮะ กลับมาก็ดึกมาเฝ้าบัวบาน วันนี้ก็พาคุณตาไปหาหมออีกครับ ทำไมช่วงนี้เจ๊กลายเป็นช้างเผือก ไม่อาบน้ำไงท่านผู้ชม หน้าหนาว เออ ไม่ล้างครับ ไม่ล้าง พอแล้ว มันเบิดแล้ว โอ้ย แต่เขาก็น่ารักของของเขานะเจ๊น่ะ เลี้ยงง่ายครับ เลี้ยงง่าย วันนั้นพาไปออกอีเวนต์มา ไปทำเพื่อนนะฮะ โอ้ เกาะไว้ก็เกือบไม่อยู่นะฮะ นักเลงเหลือเกิน พอเห็นผู้ชายเท่านั้นแหละ เออ ใจอ่อน สนใจผู้ชายแทน แหม ผู้ชายเนี่ยไม่ได้นะ แต่พอลูกชายจะ ข่มขืนผู้หญิงหน่อย โกรธให้ผู้ ลูกผู้หญิงอีกนะฮะ แหม จนไอ้บัวบานเดือดร้อนมาก โอเคครับผม ผมพูดพูดพื้นช้างตัวเองครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามช่องควายบัวบานช่อง Elephant Thailand ด้วยนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์คือหนึ่ง กำลังใจครับ และ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ หมวกกระเป๋าผ้า ริสเแบนด์ สินค้าของน้องบัวบานก็สามารถทักเข้าไปได้นะครับที่เพจบัวบาน FC ครับหรือ Line บัวบานช็อปครับผม ลิงก์อยู่ด้านล่างนะ สวัสดีครับ